ทันทุกข่าวสาร สารพันความรู้ หลากหลายความบันเทิง หมุนคลื่นมาที่ FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ฟังทางมือถือ ระบบปฏิบัติการ Android ได้ที่ www.trangradio.net สวท.ตรัง สร้างสรรค์สาระ ความรู้ และความบันเทิง
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ ต่อไปนี้เสนอข่าวประจำวัน จังหวัดตรังเปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต 16 นางสาวสุภากิจ เกลี้ยงสง พาณิชย์จังหวัดตรังเปิดเผยว่า กระทรวงพาณิชย์จัดโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต 16 เพื่อลดค่าครองชีพให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ รวมทั้งกระตุ้นการบริโภคสินค้าและบริการ โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตรังเข้าร่วมพิธีเปิดผ่านระบบซูมออนไลน์ พร้อมกันทั่วประเทศ ณ ร้านซูเปอร์เชียร์ ซูเปอร์ค้าส่ง ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง สำหรับโครงการดังกล่าวมีสินค้าและบริการลดราคา 3 หมวดใหญ่ดังนี้ กลุ่มที่ 1 สินค้าบริการที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น อาหาร เครื่องดื่ม ของใช้ในบ้าน เครื่องครัว เครื่องใช้ไฟฟ้า ยานยนต์ อุปกรณ์ช่าง และของตกแต่ง รวมทั้งสินค้าเบ็ดเตล็ด กลุ่มที่ 2 บริการประกอบด้วยบริการทางการแพทย์ ที่พัก ร้านอาหาร ศูนย์บริการ รถยนต์ ธนาคาร ปั๊มน้ำมัน อินเทอร์เน็ต ประกันภัย กลุ่มที่ 3 กลุ่มแพลตฟอร์มและโลจิสติกส์ มี 3 กลุ่มคือ แพลตฟอร์มร้านค้า แพลตฟอร์มสินค้า และแพลตฟอร์มโลจิสติกส์ โดยลดราคาสูงสุดร้อยละ 86 เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2565